พระอาจารย์ปิยศักดิ์ ปิยธัมโม อดีตข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ฝ่ายการเงิน ได้เริ่มต้นชีวิตภาคบรรพชิต ตั้งแต่ปี 2545 ถึงปัจจุบันนับเป็นเวลา 21 พรรษา ลาว เป็นเครือข่ายจากการสื่อสารผ่าน Facebook Live
แค่คบแค่คุย กันไปเรียนรู้กันไป
ในการให้คำปรึกษา
นะอย่างนั้นสบายใจกว่า ถ้ามันจะสามารถพัฒนา ความสัมพันธ์ไปได้ยาวๆนะพระอาจารย์ก็ถือว่านั่นคือวาสนา
พระปิยศักดิ์ยังใช้ความรู้ความสามารถในการทำหน้าที่อาจารย์สอนวิชาภาษาจีน วิชาหน้าที่พลเมือง และวิชาพระพุทธศาสนาในโรงเรียนมัธยมหลายแห่ง และเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดเลย มีเด็กนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจนกระทั่งจบระดับปริญญา มีงานทำในหลากหลายอาชีพ ดูแลตนเองและครอบครัวได้ จากพระปิยศักดิ์ ปิยธัมโมไปแล้ว 14 คน
กองทุนการศึกษาที่พระอาจารย์ได้ก่อตั้งขึ้น มันได้สร้างโอกาสและอนาคตดีๆ สร้างคนดีที่รู้คุณชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ คืนแก่สังคม จะขอเป็นตัวแทนของเพื่อนของพี่ของน้อง กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตา ครับผมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์
พระปิยศักดิ์ ปิยธัมโม หรือพระเอก ผู้เสียสละเพื่อสังคม